โลกนี้ไหลไปพร้อมสายน้ำ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุด หาใช่สิ่งอื่นใด นอกจากใจคน ใน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปค้นหาตำนานเพลงเรือแห่งหุบเขา Geibikei มนต์เสน่ห์แห่งเสียงร้องที่ยังคงกึกก้องกังวานมาร่วมหลายร้อยปี และพาทุกคนท่องไปในดินแดนของซามูไรในตำนานแห่ง Kakunodate ที่ยังคงความงดงามของยุคเอโดะไว้จนถึงปัจจุบัน และพาไปสัมผัสพลังแห่งผืนป่าบริสุทธิ์ กับจุดชมวิวที่ว่าสวยที่สุดในดินแดนเซโบกุครับ พร้อมร่วมเดินทางไปกับผมหรือยังครับ ก่อนที่จะไปต่ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใน EP ที่แล้วผมพาทุกคนไปอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนกันมาแล้ว EP นี้เราจะไปเดินเล่นชมเมืองกันบ้างครับ เมืองที่จะไปก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ในจังหวัด Akita นี่แหละครับ ชื่อว่าเมือง Kakunodate การเดินทางเราจะนั่งรถเมล์รอบ 8 โมงเช้า กลับมาที่สถานีทาซาวาโกะ แล้วก็นั่งรถไฟ JR ไปลงที่สถานี Kakunodate ใช้เวลาแค่ 20 นาทีเอง ไกลมากเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้คิดว่าอากาศค่อนข้างดี ใบไม้ก็เริ่มแดงมากกว่าโซนที่เราเที่ยวผ่านมา คิดว่าน่าจะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูได้เยอะเลยล่ะครับ สถานี Kakunodate เป็นสถานีเล็กๆกลางหุบเขา เดินออกมาก็เห็นเขาตกแต่งเป็นสถานียุคโบราณ ดีไซน์รูปแบบเดียวกับบ้านซามูไรยุคเอโดะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มไปเที่ยวกัน ผมก็ขอเล่าเรื่องเมือง Kakunodate ให้ฟังสักเล็กน้อยครับ Kakunodate ก็อยู่ในเมืองเซโบกุ จังหวัด Akita ครับ เวลาพูดถึงเมืองเซโบกุ เขาจะหมายถึงเมืองสามเมืองที่มารวมตัวกัน คือ Kakunodate ที่เรากำลังเดินอยู่ เมืองทาซาวโกะที่เราไปเที่ยวมาแล้วเมื่อวาน กับหมู่บ้านนิชิกิที่อยู่ตรงกลางครับ ซึ่งเขาเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานตอนปี 2005 นี่แหละครับ แต่เมือง Kakunodate ก็เป็นเมืองที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะเกือบ 400 กว่าปีก่อน ประวัติเมืองนี้ก็ต้องเล่าย้อนไปไกลกว่านั้นมากๆครับ เมืองนี้ก่อตั้งในปีคศ 1620 โดยเจ้าเมืองชื่อโยชิคัตสึ อาชินะ ขุนนางกลุ่มซาทาเกะที่ถูกโชกุนลงโทษให้ย้ายมาอยู่ดินแดนทางตอนเหนือของเกาะฮอนชู ท่านเจ้าเมืองได้มีความคิดจะสร้างเมืองปราสาทแห่งใหม่ เพราะของเดิมที่อยู่บนภูเขาเจอกับภัยพิบัติน้ำท่วมไฟไหม้หลายต่อหลายครั้ง พื้นที่ใหม่นี้มีภูเขาล้อมทั้ง 3 ด้าน ด้านทิศใต้ก็เปิดโล่ง จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้ และเป็นเมืองปราการป้องกันปราสาทได้ดี ทั้งเมืองมีการแบ่งเขตกันชัดเจนระหว่างโซนบ้านซามูไรกับโซนพ่อค้าวานิช โดยมีกำแพงดินสูงใจกลางเมืองเรียกว่าฮิโยเกะ เป็นเนินกันไฟไหม้มาถึงกัน และห้ามคนฝั่งทิศใต้ที่เป็นชาวบ้านข้ามมายังทางทิศเหนือของซามูไรโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เขตทิศเหนือของซามูไรเรียกว่าอุชิมาชิ ทิศใต้ของชาวบ้านคือโทมาชิครับ ทั้งเมืองฝั่งทิศเหนือจะเป็นถนน 3 เส้น ตัวบ้านซามูไรจะอยู่ระหว่างถนน 3 เส้นนี้ แต่เส้นหลักคือถนนบุเคยาชิกิที่ใช้สัญจรมีระยะทาง 2 กิโล เป็นถนนที่ผมจะพาทุกคนไปเดินชมบ้านซามูไรในวันนี้ครับ เส้นทางการเดินเที่ยวชมเมืองวันนี้ เราจะเริ่มเดินจากส่วนที่เป็นย่านชุมชนพ่อค้าทางทิศตะวันออก เข้าไปที่ใจกลางเมือง แล้วก็เดินขึ้นเหนือไปยังส่วนที่เป็นเขตบ้านซามูไร เดินผ่านถนนซามูไรใจกลางหมู่บ้านที่มีชื่อว่าถนนบุเคยาชิกิครับ ในย่านชุมชนพ่อค้า เราจะเห็นบ้านเรือนเป็นแบบดีไซน์ผสมผสาน แบบตะวันตกกับตะวันออก มันจะแตกต่างกับส่วนบ้านซามูไรแบบชัดเจน เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับ แต่น่าเสียดายผมมีเวลาไม่พอย่านนี้เลยไม่ได้ค่อยได้เดินเท่าไหร่ มันก็จะมีบ้านอันโดะ บ้านนิชิโนมิยะ ที่เขายังคงรูปแบบบ้านตั้งแต่สมัยเอโดะไปจนถึงปัจจุบันครับ พอเดินไปไม่แน่ใจว่ามาถูกทางหรือเปล่า ขอหาตัวช่วยในการตามคู่รักชาวญี่ปุ่น2คนนี้ไปนะครับ คิดว่าเขาน่าจะพาเราไปถูก เอาสะดุดไปแล้วครับผม อันตรายนะครับ เวลาเราไปเดินต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่าเดินบนฝาท่อนะครับ เกิดสะดุดตกท่อขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวทริปมันจะมีตำนานไปซะก่อนนะครับ ไม่น่าจะ work นะครับ เดินตาม2คนนี้ไป เราจะปล่อยเขาไปตามทางของเขา ขอให้ความรักของ2คนนี้ราบรื่นไม่มีสะดุดนะครับ มองไปเห็นก็ต่อคิวซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นของกิน เริ่มหิวซะแล้วล่ะครับ Akita พุดดิ้งเทอิ ร้านพุดดิ้งขึ้นชื่อประจำ Kakunodate ครับ ผมสั่งมาลองทั้งหมด2รส สีดำคือรสโกโก้ โทนสีตามบ้านซามูไร กับรสดั้งเดิม รสชาติหอม ละมุน ไม่หวานมาก อร่อยทั้งคู่เลยครับ ถ้าถามว่าปัจจุบันฮิโยเกะอยู่ตรงไหน ปัจจุบันเป็นอาคารสำนักงานเมืองแถวแยกไฟแดง ที่เราเจอคู่รักนักสะดุด2คนนั่นแหละครับ จากตรงนี้ไปจะเข้าสู่ถนน Bukeyashi street ถนนแห่งหมู่บ้านซามูไรกันแล้วนะครับ
เข้าสู่สายวันที่ 4 ของการเดินทางทริปโทโฮคุ 2024 นะครับ เช้าวันนี้ไม่สิในสายวันนี้นะผมอยู่ที่ Kakunodate นะครับ เป็นหมู่บ้านซามูไรนะครับ หรือว่าอีกฉายาหนึ่งของที่นี่เขาเรียกว่า Little Kyoto นะครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ จะมีความคล้ายคลึงกับบ้านเมืองในเกียวโตสมัยโบราณนะครับ แล้วก็วัสดุบางอย่างเนาะ พวกอิฐ พวกไม้ พวกมอส หรือว่าต้นไม้เนี่ยเขาก็นำมาจากเกียวโตมาไว้ที่นี่นะครับ จำลองบรรยากาศให้เหมือนที่สุด โอ้แต่ว่า ถนนที่ผมเดินนี่นะครับก็ชื่อว่าถนน Bukeyashi street
ต้องออกเสียงว่าบุเคยาชิกินะครับ
ครับ ถนนบุเคยาชิ จะรายล้อมไปด้วยบ้านซามูไรนะครับ หลาย ๆ หลังนะฮะ ก็เขาให้เข้าไปชมได้นะครับ เมื่อกี้สะดุดนิดนึงนะครับ มีเด็กล้มบนถนนเลยตกใจหยุดเลย คนค่อนข้างเยอะนะครับ แม้ว่าใบไม้จะไม่แดงก็ตาม ถ้ามันแดงเต็มที่มันจะสวยกว่านี้
ในอดีตเคยมีซามูไรอาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า 80 หลัง ปัจจุบันบางหลังก็ยังมีซามูไรอาศัยอยู่จริง หลังที่จะเปิดให้เราเข้าชมจะมีแค่ 6 หลังเท่านั้นครับ เมืองนี้ถึงจะมีผังเมืองแบบเมืองปราสาท แต่ก็ไม่มีตัวปราสาทใจกลางเมืองแบบที่อื่น เพราะเหตุผลด้านความกว้างของพื้นที่ครับ ปราสาทเก่าจะเป็นซากหินอยู่บนภูเขาฟูรุชิโร่ จุดชมวิวมุมสูง แต่ผมเดินไปไม่ถึงครับ บ้านหลังแรกที่เราจะไปเที่ยวชมคือบ้านตระกูลโอดาโนะ หลังนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บ้านถูกสร้างใหม่หลังจากไฟไหม้ในศตวรรษที่ 19 ตัวบ้านไม่เปิดให้เข้าชม แต่ให้เดินรอบๆสวนและมองเห็นห้องนั่งเล่นภายในบ้านครับ ตระกูลนี้มีชื่อเสียงด้านการสอนศิลปะการต่อสู้ ระยะประชิดตัว หอก ดาบ ธนู เคยมีลานสอนการต่อสู้อยู่ แต่ปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้วครับ หลังต่อไปใกล้ๆกัน บ้านคาวาราดะ หลังนี้แสดงถึงสถาปัตยกรรมโชอินดั้งเดิม เอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้ เป็นบ้านเพียงไม่กี่หลังที่รอดพ้นจากไฟไหม้ช่วงศตวรรษที่ 19 ที่เริ่มลุกลามมาจากเขตโทมาชิ หลังนี้ผมเสียเงินเพื่อเข้าชมไปทั้งหมด 500 เยนครับ มีไกด์ท้องถิ่นไว้คอยบริการพูดภาษาอังกฤษแบบง่ายๆให้เราเข้าใจด้วยครับ ภายในบ้านแบ่งออกเป็นโซนรับรองแขกในระดับต่างๆ มีประตูทางเข้าสำหรับแขกชั้นสูงเท่านั้น แต่ละห้องตกแต่งด้วยภาพเขียนที่สวยงาม มีบุตรมังตะปูรูปผีเสื้อ สัญลักษณ์ของบ้านหลังนี้ครับ ไกด์เขาบอกว่าห้องรับรองเจ้านายและห้องนอนของเจ้าบ้าน จะมองเห็นสวนตรงกลางของบ้านครับ สวนนี้เคยเปิดให้เดินลงไปชมได้ แต่ตอนนี้ไม่เปิดแล้วครับ สวนของบ้านนำเอาหิน ต้นไม้ มอสมาจากเกียวโต เลยทำให้มีสวนสวยๆแตกต่างจากบ้านหลังอื่นครับ ด้านในลึกสุดเป็นโกดังเก็บข้าว แต่ปัจจุบันก็เอาไว้เก็บสมบัติประจำตระกูลครับ ฝั่งทางด้านทิศใต้เราจะเห็นร่องรอยของการถูกไฟไหม้ โดยที่ประตูมันจะมีรอยเลือนๆอยู่ แม้จะมีกำแพงกันไฟ แต่ไฟก็ลามมาถึงทิศเหนืออยู่ดี แต่ก็ได้พวกชาวบ้านนี่แหละครับมาช่วยกันดับไฟปกป้องบ้านหลังนี้เอาไว้ได้ ภายหลังยุคเมจิที่ชนชั้นซามูไรล่มสลาย ตระกูลคาวาราดะกลายเป็นตระกูลที่ร่ำรวยจากการพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตร เปิดโรงเรียนสอนให้การศึกษากับชาวบ้าน ช่วยเหลือพัฒนา Akita เป็นผู้นำไฟฟ้าและโทรศัพท์เข้ามาใช้เป็นหลังแรก และทำธุรกิจกระจายไฟฟ้าไปทั่วเมืองครับ โซนคลังสินค้าด้านในปัจจุบันถูกเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ มีแสดงชุดเกราะประจำตระกูล แสดงสมบัติสิ่งของเครื่องใช้ในยุคสมัยต่างๆ มีแสดงภาพเขียนและหอเกียรติยศประจำตระกูลครับ บ้านหลังนี้ข้อมูลจะมาแบบเยอะๆ แน่นๆ จุกๆ นิดนึง เพราะเป็นบ้านหลังเดียวที่ผมเสียเงินเข้ามาดูครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูได้เยอะมากๆเลย ดูอย่างเดียวกลัวว่าคลิปมันจะเงียบเหงา มาฟังผมเล่าเรื่องราวในอดีตไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ในตัวเมืองเนี่ยอาจจะยังใบไม้แดงไม่เต็มที่นะครับ แต่บริเวณที่มันยอดเขาบริเวณที่สูงอะภูเขาต่างๆเนี่ย ถ้าอากาศเย็นลงมาเนี่ยใบไม้จะแดงใบไม้จะแดงค่อนข้างไว นะฮะ แต่อันนี้บางต้นมันก็ร่วงไปแล้วนะครับ แต่พวกใบเมเปิลอย่างเงี้ยฮะ สีมันยังเป็นโทนเหลืองน้ำตาลอยู่ยังไม่ได้ออกแดงเท่าไหร่นะครับ หลังนี้เหมือนให้ชมแค่ด้านนอกหรือเปล่าไม่แน่ใจประตูไม่เปิดใช่
หลังนี้ไม่มีชื่อบ้านนะครับจากข้อมูลที่หามาก็เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงประวัติศาสตร์ประจำเมืองครับผม
ฮะ ส่วนบ้าน ซามูไรแต่ละบ้านนะครับเขาจะมี นะครับความใหญ่โต นะครับการตกแต่งนะครับขนาด ข้างในเหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์มากกว่านะครับ ครับ เข้าสู่สายๆวันที่ 4 ของทริปท่องเที่ยวโทโฮคุของผมนะครับ จะเป็นกล้องแป๊บหนึ่งมัวๆอีกแล้ว อากาศเย็นนะครับ น่าจะประมาณ 15 องศานี่แหละไม่แน่ใจครับ อันนี้ผมเดินมาเกือบสุดซอยแล้วเกือบสุดถนน จะเห็นว่าใบไม้แดงนะครับ แดงในระดับหนึ่งนะฮะออกทางน้ำตาลส้มๆมากกว่านะครับ ยังไม่ได้แดงเต็มที่นะ เดี๋ยวผมจะออกมาถ่ายต้นนี้นะฮะ นี่ก็เกือบแดงสุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วนะฮะ อันนี้คือบ้านของซามูไรหลังนึงนะครับ
หลังนี้ก็ไม่มีชื่อบ้านนะครับ เป็นร้านน้ำชา ร้านขนม
เดี๋ยวจะพาชมสัก
ร้านของฝากของประดับแฮนด์เมดต่างๆครับ
2-3 หลังนะ ฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เขามีชื่อของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ บริเวณนี้เข้าชมเขาค่อนข้างจำกัดนะ คือเหมือนกับว่าห้ามเดินขึ้นไปนะครับ โอ้ หลังนี้ เพราะว่าบางหลังเขายังใช้อยู่อาศัยจริงนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปเดินในแอเรียเขาได้เป็นร้านขายของที่ระลึก อะไรทำนองนี้ครับ
บ้านหลังต่อไปชื่อว่าบ้านอิวาฮาชิเป็นบ้านซามูไรชั้นกลางเข้าชมได้ฟรี
ฝากไว้สัก นะครับ
แต่เฉพาะรอบนอกกับสวน
ตาม search ดู
มองลอดผ่านไปเห็นห้องนั่งเล่นด้านในอยู่บ้างครับ
นะครับ
ถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นความต่างของบ้านซามูไรแต่ละระดับกันแล้วนะครับ
ก็นักท่องเที่ยวชมมาแล้วก็ถ่าย
ยิ่งใกล้ชิดเจ้านายชั้นสูงมาก ก็ยิ่งมีความใหญ่โตอลังการมากขึ้นครับ
ชนชั้นระดับ
เพราะต้องมีกองกำลังทหารและข้ารับใช้จำนวนมากให้สมฐานะ
area
บริเวณบ้านก็ต้องกว้างขวางใหญ่โตครับ
คุณนะครับ ให้ดู area รอบๆบ้านหลังนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ห้ามเข้าเนาะดูได้แต่ข้างนอก
ในแง่ของการชมใบไม้แดง การมาชมใบไม้ในอาทิตย์นี้ก็อาจจะดูเร็วไปนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ถนนเส้นนี้ก็มีซากุระพันย้อย บานสะพรั่งสวยงาม และถนนเรียบคลองชลประทานฮิโนกิไนก็จะมีซากุระปลูกไว้ยาวหลายกิโลเลยครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะได้ซีนเป็นหิมะขาวๆ ตัดกับหลังคาสีดำ สวยงามไปอีกแบบครับ เรียกว่าถนนที่นี่เที่ยวได้ทุกฤดูกาลครับ
อันนี้เป็นร้านนะครับ ที่จริงแล้วร้านอาหารร้านขนมร้านกาแฟนะครับ อันนี้ soft drink นะฮะ มีเยอะแต่กระจายกันอยู่ตาม เส้นของถนนนะครับ กระจายตัวสลับกันไปนะฮะ อยากให้ทุกคนมาลองมาเดินดูสักครั้งนะฮะ ก็คิดว่ามาสมัยก่อนนะถ้ามีซามูไร เขาใช้ตรงนี้สัญจรไปมานะครับ ถนนนี้น่าจะพลุกพล่านน่าดู
หลังนี้นะครับบ้านอาโอยากิ เป็นบ้านหลังสำคัญที่ห้ามพลาดเลยนะทุกคน ผมเห็นว่าเสียเงินเข้าชมก็เลยเสียดายเงินไม่ยอมเข้าซะงั้น หลังนี้เหมือนว่าเรือธงบ้านซามูไร Kakunodate ครับ ได้ขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัด Akita
คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ
ภายในบ้านอาโอยากิมีการจัดแสดงอุปกรณ์ซามูไรเช่นชุดเกราะ
คาคุโนะดาเตะ คาคุโนะดาเตะ
ดาบ มีให้ไปลองยกดูด้วยนะครับ
ว่า
พิพิธภัณฑ์กล้องถ่ายรูปโบราณ และส่วนแสดงสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของซามูไรสมัยเอโดะ ให้เราไปศึกษาวิถีชีวิตประจำวันของพวกเขากันครับ ทั้งหมดในการท่องดินแดนซามูไรของผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่นี่มีรถลากแบบญี่ปุ่นจิริกิชะด้วยนะครับ ใครอยากลองก็มาลองได้นะ ขากลับผมแวะชิมเจ้าสิ่งนี้ครับ ของกินขึ้นชื่อของจังหวัด Akita คิริทัมโปราคา 300 เยนครับ เป็นข้าวหุงร้อนเอามาปั้นก้อนแล้วเสียบไม้ย่างแบบนี้ครับ จะย่างกับโชยุหอมๆทานไปเลยแบบนี้ หรือจะเอาไปใส่ในเมนูหม้อไฟคิริทัมโปนาเบะก็อร่อยไปอีกแบบครับ ส่วนตัวผมว่ามันหอมดีนะครับ แต่กินแบบย่างไปเรื่อยๆผมว่ามันแอบ จืดไปนิดนึง
Thank you.
ขากลับอย่าลืมไปเดินผ่านหอนาฬิกาสัญลักษณ์ประจำเมืองแห่งนี้ครับ เราก็จะกลับไปที่สถานี Kakunodate เพื่อไปยังจุดหมายต่อไปหุบเขาดากิไกริครับ ไปซื้อตั๋วขึ้นรถบัสที่ศูนย์นักท่องเที่ยวขวามือของสถานีครับ ไปกลับราคา 2,200 เยน ได้ตั๋วแล้วก็มาขึ้นรถที่ด้านข้าง ตั๋วจะเป็นรอบบ่ายโมง 15 นาที ขากลับจะเหลือรอบสุดท้ายเป็นบ่าย2โมง 45 นาทีครับ การเดินทางใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาที นั่งยังไม่ทันจะหลับดี เอามันถึงแล้วเหรอเนี่ย ดากิไงริ ได้รับการขนานนามว่าเป็นหุบเขายาบาเคแห่งภูมิภาค Tohoku มีชื่อเสียงด้านความงามของผืนป่าบริสุทธิ์ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำ ตัดกับลำธารสีฟ้าใสในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี มีจุดชมวิวสะพานสีแดงที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในจังหวัด Akita จากจุดจอดรถเดินมาจากลานกิจกรรมประมาณ 100 เมตร ก็จะถึงศาลเจ้า เทพเจ้าดากิไกริ ขึ้นชื่อเรื่องการบูชาเพื่อขอฝนและความอุดมสมบูรณ์ ก่อนจะเดินขึ้นเขาสำรวจเส้นทางธรรมชาติ ก็แวะล้างไม้ล้างมือ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยครับ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นเนินเขาไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงจุดเช็คอินแรก สะพานสีแดงคามิโนะอิวาฮาชิบาชิครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวบนสะพานสีแดง ไม่ว่าเราจะถ่ายจากด้านบนหรือลงไปถ่ายจากด้านล่าง ก็จะได้มุมภาพที่สวยงาม ใครมา Akita ห้ามพลาดจุดนี้เลยนะครับ ชื่อของสะพานมีความหมายคือ Rock Bridge of the Gods แปลตรงตัวก็หมายความว่าสะพานหินของพระเจ้า สร้างเสร็จในปี 1926 เป็นสะพานยาว 80 เมตร เก่าแก่ที่สุดในจังหวัด Akita ครับ นอกจากจะเป็นจุดถ่ายรูปแล้ว ข้างล่างก็จะมีคนเอาเบ็ดมาตกปลากันเยอะเลยครับ ถ้ามีเบ็ดสักคันจะลงไปนั่งตกกับเขาแล้วนะเนี่ย ชื่อของแม่น้ำด้านล่างคือแม่น้ำทามะ น้ำใสสีฟ้าไหลยาวลงมาจากตาน้ำต้นกำเนิดน้ำตกทางด้านบนครับ พอข้ามฝั่งสะพานแดงมาก็จะถึงจุดเริ่มต้นเส้นทางธรรมชาติ ระยะทาง 1.5 กิโลเมตร จุดนี้เริ่มเห็นใบไม้แดงสวยๆแล้วครับ แล้วก็มีคนพาน้องหมา Akita อินุมาเดินเล่นด้วยครับ ทางเดินสำรวจธรรมชาติที่นี่บอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีความชันเลยครับ แต่ว่าบางจุดมันจะมีความชื้น ความเปียกก็ระวังเดินลื่นด้วยนะครับ นี่ไงล่ะครับลำธารสีฟ้าสวย ตัดกับใบไม้เปลี่ยนสี หาชมไม่ได้ง่ายๆที่ไหนนะครับ เวลามาเดินเที่ยวป่าเขาในญี่ปุ่น บางจุดเขาจะเตือนให้เราระวังหมี ให้พกกระดิ่งเอาไว้เตือนไม่ให้หมีมาเข้าใกล้เรา ผมก็ไม่เชื่อ แต่เดี๋ยวจะได้รู้กันในวันที่ไปนิโก้เลยครับ ดากิ แปลว่าการโอบกอด กาเอริ หมายถึงการหันหลังกลับ ดากิกาเอริก็หมายถึงการโอบกอดและหันหลังกลับครับ ในอดีตเส้นทางเดินมันจะแคบมากๆเลย ใครที่เดินสวนกันจะผ่านไปได้ก็ต้องหันมากอดกันและหันหลังกลับไปเท่านั้นครับ ไม่รู้ว่าในอดีตได้คู่กันไม่รู้กี่คนแล้วถ้ามาที่หุบเขานี้นะครับ แต่สมัยนี้ทางเดินมันกว้างพอแล้วครับ อย่าไปกอดกับใครไปเรื่อยนะ เดี๋ยวโดนดีดไปกอดกับซอกหินข้างล่าง ไม่รู้ด้วยนะครับ จุดสะพานดำเมื่อกี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปชมวิวครับ ใครเดินมาถึงตรงนี้ก็จะต้องได้ภาพสวยๆเยอะแล้วแน่ๆเลย เหลือบดูเวลาบ่าย2โมงกว่าแล้วครับ ตายละว่าบ่าย2โมง45ผมจะต้องรีบกลับไปขึ้นรถแล้วครับ ทำยังไงดีเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ทีนี้ต้องรีบวิ่งจ้ำไปเลยครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องรีบเดินเข้าไป ด้านหน้ามันจะมีถ้ำแต่มันมืดเกินถ่ายออกมาไม่เห็นอะไรเลยครับ ผมก็รีบวิ่งไปจนถึงน้ำตกมิคาเอริ แล้วก็รีบถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูได้นิดเดียว ก็ต้องรีบจ้ำกลับไปเลยครับ ขากลับก็จะไม่มีภาพอะไรถ่ายมาให้ดูเพิ่มเติมนะครับ พอไปถึงรถ 5 นาทีรถจะออกแล้วครับ ดังนั้นแล้วทริคที่ผมจะบอกในการมาเที่ยว Kakunodate นะครับ ผมแนะนำให้มาเที่ยวดากิไกเอริตั้งแต่รถเมล์รอบเช้าเลยนะครับ มันจะ control เวลาได้ง่ายกว่า แล้วตอนบ่ายๆเย็นๆก็กลับไปจบที่ Bukeyashi street ตรงนั้นมันเป็นสถานีใหญ่ แล้วก็สามารถรอรถไฟรอบเย็นเพื่อกลับไปเที่ยวที่อื่นต่อได้ครับ แต่ถ้าตรงนี้ตกรถแล้วตกรถเลย ต้องเรียกรถมารับเท่านั้นครับ พอมาถึงสถานี Kakunodate จริงๆมันยังเหลือเวลาอีกเยอะเลย สามารถสลับแผนตามที่ผมบอกได้เลยครับ จากตรงนี้ผมก็จะนั่งไปที่สถานีเซนไดนะครับ โดยชินคันเซ็นโคมาชิหมายเลข 30 แต่อย่าลืมจองที่นั่งโดยใช้ JR Pass ก่อนขึ้นไปด้วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 35 นาที พอถึงสถานีเซนไดผมก็แวะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม แล้วก็มาหาของกินแถวสถานีครับ มาเซนไดใครๆก็ต้องพูดถึงการกินลิ้นวัวย่างครับ แต่อีกอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คือผลิตภัณฑ์จากซุนดะครับ ซุนดะก็คือผลิตภัณฑ์จากถั่วแระญี่ปุ่น มีทั้งแบบขนม เครื่องดื่ม ไอศครีม มีให้เลือกหลากหลายเลยครับ แต่มื้อเย็นวันนี้ผมขอไปกินอะไรง่ายๆ ประหยัดค่าใช้จ่ายกันสักนิดครับ ร้านชื่อมัตสึยะอยู่ใกล้สถานี เป็นข้าวหน้าหมูทอดแบบกดตู้ รสชาติทั่วๆไปแต่ให้เยอะดีครับ กินเสร็จก็ขอตัวกลับไปนอนหลับพักผ่อนที่โรงแรม Hotel Pearl City เซนไดครับ เช้าวันต่อมาเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้น ตื่นสายไปครึ่งชั่วโมงครับเนี่ยแหละครับการตื่นสายแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีผลกับ plan วันนี้ไปตลอดเลยครับจากเซนไดผมนั่งชินคันเซ็นยามาบิโกะข้ามมาที่สถานีอิชิโนะเซกิใช้เวลา 35 นาทีครับ plan วันนี้ที่ตั้งใจจะต้องออกจากเซนไดตอน 6:40 แต่พลาดไปครึ่งชั่วโมงก็ต้องมาออกตอน 7 โมงแทนครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่จังหวัด Iwate นะครับตอนนี้เราอยู่เมืองอิชิโนะเซกิครับจังหวัด Iwate เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่นรองจากฮอกไกโดมีชื่อเสียงด้านธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทั้งภูเขาทะเลและแหล่งมรดกโลกอีกมากมายครับ จริงๆแล้วมาถึงก็จะต้องรีบไปต่อรถโอฟุนาโตะไลน์รอบ 7 โมงเพื่อไปเที่ยวยังแก่ง Geibikei ครับแต่พอตื่นสายแล้วทีนี้รถรอบต่อไปมันก็คือ 10 โมงเลยทำไงล่ะทีนี้รอไปยาวๆ 3 ชั่วโมงกว่าเลยครับอย่างเซ็งสำคัญที่สุดคือการเช็ครอบรถนี่แหละครับอย่าให้พลาดเพราะถ้าพลาดแล้วก็อาจจะทำให้ plan นี้เสียไปทั้งวันได้เลยครับพลาดอย่างที่ 2 ก็คือเพิ่งรู้ว่าเขามีรถประจำทางออกจากสถานีอิชิโนเซกิทุก 1 ชั่วโมงไม่รู้ว่าไปรออะไรตั้ง 3 ชั่วโมงครับตั้งใจจะพาไปเที่ยวทั้ง2ที่แต่วันนี้ก็น่าจะได้ที่เดียวซะแล้วล่ะครับรถสายนี้จะวิ่งไปช้าๆใช้เวลาเพียงแค่ 35 นาทีก็ถึงแล้วครับหุบเขา Geibikei แต่จะต้องเดินเข้าไปอีกระยะหนึ่งนะครับจุดนี้เดินตามคนข้างหน้าไปได้เลยครับระยะทางเกือบ 500 เมตรไม่ต้องกลัวหลงครับหุบเขา Geibikei แห่งนี้ก็ติด1ใน100สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำของญี่ปุ่นเลยนะครับผมจะพาทุกคนไปยังกิจกรรมแนะนำล่องแก่งรอบหุบเขาโดยเรือญี่ปุ่นแบบโบราณที่ใช้ไม้พายอันเดียวในการถ่อข้ามไปไม่มีการใช้เครื่องยนต์แต่อย่างใดครับ พอเดินมาถึงท่าเรือก็จะเห็นจุดที่มีคนมาต่อคิวเพื่อซื้อตั๋วขึ้นเรือกันก่อนครับตรงนี้มีทั้งร้านค้าร้านของฝากของที่ระลึกและชั้น 2 ก็จะเป็นร้านอาหารครับตั๋วราคาผู้ใหญ่ 1,800 เยนไปกลับครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับมีรูปคนพายเรือให้เราดูด้วยดูซิขึ้นไปนั่งแล้วคนพายจะใช่คนในรูปนี้หรือเปล่าครับเรือจะออกเป็นรอบทุก1ชั่วโมงรอบแรก 8:30 นและรอบสุดท้ายบ่าย 3 โมงเย็นครับ เกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับเรือที่เราจะไปนั่งดั้งเดิมใช้สำหรับขนส่งม้าที่เรียกว่าอุมะวาดาชิบุเนะในสมัยโบราณจังหวัด Iwate เลี้ยงม้ากันเยอะครับ เป็นเรือต่อมือด้วยไม้ซีด้าในเรือจะเป็นคนต่อเองใช้เวลา1เดือนต่อ1ลำเรือขับเคลื่อนได้ในเรือ1ฝีพายไร้เครื่องยนต์ครับ การล่องแก่ง Geibikei ก็ล่องได้ทุกฤดูกาลนะครับถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิก็จะมีซากุระให้ดูแค่1ต้นฤดูร้อนล่องแก่งท่ามกลางใบไม้เขียวขจีฤดูใบไม้ร่วงใบไม้แดงส้มตัดกับผาหินอันสวยงามฤดูหนาวล่องแก่งท่ามกลางหิมะโปรยปลายครับก่อนเรือออกเขาก็จะมีขนมมาขายด้วยนะครับ เรือเริ่มออกไปแล้วเรือเที่ยวก่อนหน้านี้ก็สวนเข้ามาเราจะเริ่มล่องเรือกันแล้วครับ การล่องเรือในแต่ละรอบใช้เวลา 90 นาทีระยะทางร่วม 2 กิโลเมตรเราจะล่องไปยังสายแม่น้ำที่มีผาหินริมสองฟากเป็นสีเงินจากแร่ธาตุฟอสฟอรัสแต่ละผาหินก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปครับผาหินเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำซาเทสึผ่ากลางทำให้เกิดหน้าผาสูงกว่า100 เมตรทั้งสองฝั่งครับ
สวัสดีเช้าวันที่ 5 ของ การท่องเที่ยวใน Tohoku ของผมนะครับ ผมอยู่ที่หุบเขา Geibikei นะครับ พูดเบานิดนึงนะ แต่อยู่กับคนหลายคนนะครับ ด้านหลังผมนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นการล่องเรือข้ามแม่น้ำนะฮะ เป็นเรือลำใหญ่นะครับ เรือแบบญี่ปุ่นโบราณนะ มีคนนั่งประมาณ 50 คนเองจะได้ แล้วก็มีคุณลุงนะครับ เห็นอยู่ไกลๆคุณลุงพายเรือให้เรา นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ล่องไปตามแม่น้ำ แล้วก็จะมีจุดจอดแวะพักนะครับ ให้เราถ่ายรูป ให้เราไหว้ขอพรนะครับ Geibikei นะครับ แปลว่าจมูกสิงโตนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ หุบเขาที่เป็นจมูกสิงโตนะครับ สุดปลายทาง มันจะมีคล้ายๆเหมือนกับเป็นรูเหมือนคล้ายๆถ้ำนะฮะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าจมูกสิงโตนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ศาลเจ้า มีศาลเจ้าให้โยนเหรียญเข้าไปนะครับ แต่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คงจะทำไม่ได้เนาะ
ช่องหินวิชมงคุตสึ
เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูได้ชมนะครับ
ข้างในเป็นถ้ำค้างคาว ว่ากันว่ามีเทพเจ้าสถิตอยู่ ล่องมานานเกือบ 30 นาทีก็ถึงท่าขึ้นเทียบฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านหลังผาหินที่สูงเด่นก็คือผาหินโซฟุกันและโชฟุกัน ผาหินสองสามีภรรยาที่จะเห็นได้ตอนเรือเทียบท่าครับ ตรงนี้ถ้าใครยังมีอาหารปลาไม่ได้เอาให้เป็ดไปหมดแล้วก็มาโยนให้ตรงนี้ได้ครับ
อันนี้พอเราล่องมาประมาณ 20 นาทีนะครับ น่าจะ ไปกลับประมาณชั่วโมงนิดๆนะ ไม่ใช่ 2 ชั่วโมงฮะเขาก็จะจอดนะครับ จอดให้เราดูนะครับ มา เดินไปด้านบนนะครับ ที่เป็นจมูกสิงโตนะครับ ที่มีศาลเจ้าอยู่นะฮะ แล้วก็ เขาก็จะให้เรามากลับขึ้นเรือที่เดิมนะครับ ต้องจำหมายเลขเรือไว้ด้วยนะครับ ผมนั่งหมายเลข 9 นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะ
จริงๆผาหินทุกผามันมีชื่อเรียกนะครับ คนเรือจะคอยบอกเราอยู่ตลอด แต่ผมฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ถนัดก็เลยระบุชื่อมันไม่ได้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือจุดสุดท้ายนะครับ ด้านในสุดนะครับ ที่มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะ อันนี้นะครับ เป็นจุดที่มองเข้าไปข้างในมันจะมีรูนะครับ เขาจะเอาเหมือนก้อนหิน ที่เอาไว้ขอพรนะครับ มีคำอวยพรด้านต่างๆนะ สุขภาพ โชคลาภ ความรัก นะครับ เงินทองอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าใครปาหินเข้าไปในรูได้นะครับ ความปรารถนาหรือคำขอนั้นก็จะเป็นจริงนะฮะ แต่เมื่อกี้น้องคนญี่ปุ่นนี่ปาแม่นมากนะ เข้าหมดเลย อันนี้นะครับ มุมขวา มุมซ้ายสุดนะ ก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าจมูกสิงโตนะ เพื่อนๆว่าเหมือนไหม เป็นก้อนหินนะครับ
แต่จริงๆตรงที่เขาบอกว่าเป็นจมูกสิงโตอยู่ก่อนตรงที่เราปาหินเข้าไป
จะลองไปขอพรกับเขาบ้างนะครับ
ชื่อผาหินใหญ่ชิชิงะฮานะครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ แก่ง Geibikei นะครับ ให้ดูรอบๆที่สวยงามนะครับ ต้องรีบหน่อยนะมีเวลา 20 นาทีครับผม
เสร็จแล้วผมก็จะลองไปซื้อหินมาปาลงช่องจมูกสิงโตกับเขาบ้างครับหน้าตามันจะเป็นหินก้อนกลมขนาดประมาณเหรียญ5เยนสลักอักษรคันจิมีให้ขอพรประมาณ10อย่างครับเช่นโชคลาภสุขภาพความรักความก้าวหน้า3ก้อนราคา100เยนนะครับไม่มีคนเก็บตังค์ให้เราหยอดตู้ตรงข้างๆได้เลยครับแต่อย่าไปโกงเขานะครับเดี๋ยวเทพเจ้าท่านจะลงโทษเอาครับ ผลการทดสอบโชคลาภของผมเท่ากับ0เพราะปาไปหินแตกกระจายทุกก้อนเลยครับดูทรงแล้วเขาน่าจะไม่มีดวงกับเรื่องแบบนี้ครับขากลับผมเกือบตกเรือเพราะมัวแต่เข้าห้องน้ำเขาขำกันทั้งเรือเลยครับถ้าโดดขึ้นเรือมาไม่ทันก็รอไปยาวๆ1ชั่วโมงเลยนั่งไปตรงนั้นแหละครับหรือถ้าโดดพลาดก็มี2อย่างไม่ตกเรือก็ตกน้ำแหละครับ เพลงเรือเกบิโอยาวาเกะ ขับขานห้วงทำนองคำร้องประสานไปกับเสียงน้ำไหล กึกก้องกังวานสะท้อนไปทั่วหุบเขา Geibikei ขับร้องโดยฝีพายนายเรือช่วงสุดท้ายของการล่องแก่ง ท่วงทำนองที่ทรงพลังไพเราะจับใจ เพิ่มเสน่ห์และมนต์ขลังให้หุบเขาแห่งนี้ไม่มีวันหลับไหลไปตลอดกาล ขอส่งท้ายการท่องเที่ยวในจังหวัด Iwate ด้วยลำนำพื้นบ้านบทเพลงนี้กับท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้จริงๆถ้าไม่ตกรถในตอนเช้าก็จะทันพาทุกคนไปเที่ยวหุบเขาอีกที่หนึ่งหุบเขาเกนไบเค นั่งรถจากสถานีอิชิโนเซกิ 40 นาทีเองครับรู้สึกเสียดายมากๆเลยกลับมาที่สถานีอิชิโนเซกิระหว่างที่รอรถชินคันเซ็นก็มาจิบกาแฟแวะกินพายแอปเปิลกันก่อนครับพอถึงบ่าย 2:50 น.ผมก็จะต้องนั่งชินคันเซ็นไปลงที่เมืองโคริยามะใช้เวลา1ชั่วโมง44นาทีเช่นเคยขบวนนี้ก็ต้องจองที่นั่งมาก่อนเหมือนกันครับเมืองโคริยามะ เป็นเมืองหน้าด่านเมืองแรกของภูมิภาค Tohoku จังหวัดฟุกุชิมะเป็นเมืองที่สามารถเชื่อมต่อไปยังเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเช่นเซนไดไอซุวากามัตสึเมืองนี้มีจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยๆอยู่หลายจุดเหมือนกันแล้วก็มีออนเซ็นชื่อดังบันไดอาตามิถ้าใครมีเวลาก็มาเที่ยวกันได้ครับไหนๆมาถึงแล้วก็ต้องมาลองเมนูขึ้นชื่อกันหน่อยครับตอนแรกตั้งใจจะไปหาฮิตาคิตะราเมงกินราเมงสุดยอดประจำจังหวัดฟุกุชิมะแต่มาเจอราเมงที่ร้านนี้แทนครับราเมงชามนี้ชื่อว่าราเมงดำโคริยามะปกติเราจะนึกถึงราเมงดำต้นตำรับจากจังหวัดโทยามะแต่ที่โคริยามะเขาก็เอามาพัฒนาปรับสูตรเป็นแบบของตัวเองครับเคี่ยวราเมงเป็นซุปโชยุสีดำเข้มข้นเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อไก่นุ่มละมุนแล้วก็มีเนื้อวัวดิบกับสาหร่ายไข่เสิร์ฟมาให้ทานพร้อมกันครับเส้นราเมงเหนียวนุ่มเข้ากันดีโดยรวมแล้วอร่อยแต่ผมว่ากินไปรู้สึกรสชาติมันจะเข้มข้นเกินไปนิดนึงนะครับถ้าใครเคยได้มาลองก็ลองมาคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับว่าอร่อยถูกใจหรือเปล่าครับ กินเสร็จก็ขอตัวไปนอนที่โรงแรม APA โคริยามะครับ ใน EP 3 นี้ก็ขอจบไปที่เมืองโคริยามะเมืองนี้เลยครับ EP นี้ผมจัดมาให้เน้นๆแบบ 2 วัน ถูกใจทุกคนกันบ้างไหมล่ะครับ ถ้าชอบแนวนี้หรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้าก็ยังมีอีกหลายสถานที่ใน Tohoku ที่รอให้ผมไปค้นหา รอให้ผมไปตามรอย และการเดินทางท่องเที่ยวของผมจะเป็นยังไง จะมีอุปสรรคอะไรที่เกิดแต่กับผมอีกหรือเปล่า อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
นี่คือสภาพผม วิ่งมา 2-3 กิโล เพราะว่าลืมกล้องไว้ที่ป้ายรถบัส นี่คือแถวของร้านขายซุนดะนะฮะ มีหลายร้านนะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ก็มีหมด ร้านคนแน่นเลยนะฮะ ทุกคนครับค่ำวันนี้ผมอยู่ที่สถานีเซนไดนะฮะ กำลังมา ที่ต่อแถวอยู่แป๊บเดียวนะฮะมากินเมนูขึ้นชื่อซุนดะซุนดะซุนดะก็คือ อันนี้ฮะ หมุนให้ดู เป็นเมนูถั่วลันเตาปั่นนะครับ
จริงๆมันคือถั่วแระครับ
นมหรือเปล่าเนี่ยว่าเขาบอกว่า
แต่ tie-in สินค้าก็ช่วยหันโลโก้ออกมาด้วยครับ
นอกจากเซนไดจะมีของขึ้นชื่อก็คือตัวลิ้นวัวแล้วลิ้นวัวย่างนะฮะซุนดะนะครับก็คือเมนูจากถั่วลันเตานะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก โมจิหรือว่าขนมกินเล่นต่างๆนะครับ หรือขนมอะไรบางอย่างที่ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะไอศครีมหรือว่าตัวซุนดะเช็คนะฮะ ก็คือต้องมากินต้องมาลองนะฮะซุนดะ ผมลองที่หน่อย รสชาติมันอารมณ์แบบ ก็เหมือน มิลค์เชคอะครับแต่ว่ามันเป็นเนื้อแบบมันจะออกเป็นแบบ ถั่วลันเตาหอมๆหวานๆแล้วก็มีเปลือกถั่วลันเตาด้วยนะครับ มี texture ของตัวเปลือกถั่วอยู่นะฮะโดยรวมอร่อยไม่หวานมากครับ ใครมาที่เซนไดนะอย่าลืมนะซุนดะ ฮะ หมุนๆให้ดู คนต่อแถวเพียบเลยฮะแต่เราไม่ได้ซื้อร้านนั้นเราซื้อร้านนี้ร้านข้างหลังก็ต่อแถวเยอะเหมือนกันนะ
ย้ำอีกรอบซุนดะทำมาจากถั่วแระนะครับ
ไปก่อนนะครับ
ไม่ใช่ถั่วลันเตา บ๊ายบายครับ